สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่บ้านย่าค่ะ ฟีลิกซ์มาเยี่ยมคุณย่า 4 วันนะคะ แล้วก็มาเจอครอบครัวของน้องชายพ่อฟีลิกซ์ด้วยค่ะ ปกติจะเป็นวันหยุดของน้องชายเพิ่น แล้วเพิ่นก็อยากมาหาแม่มาหาพี่อะค่ะ แต่ว่าจะได้บ่ต้องไปหลายที่เนาะ ก็เลยมาร่วมกันอยู่บ้านแม่บ้านเดียว ไปจ้า พ่อฟีลิกซ์ช่วยแม่ตัดหญ้าหน้าบ้านนะคะ
Okay. Der kleine, fleißige Gartenhelfer, ne?
อยากจับนำ ไหน ฮัลโหล Ja, Mama. Das, was ist das? Hund. Da Hund.
Ein Hund. Ein Hund.
Da Hund. รูปหมา
Guck mal, Oma tut da Händchen durch.
ฝีมือบอกได้เลยว่าไม่เนียนนะคะ ไม่เนียนเท่าไหร่เลยนี่ค่ะ ตัดกะบ่ตรง ตัดเนี่ย Nicht zu streng. ตัดกะบ่ตรง ตัดแหว่งๆ โอ้ ฉัน nicht streng ฮะ
Was?
Da, guck mal. Da und da. Nicht so, so. มันบอกว่า เขาบอกว่าตัดกะบ่ตรง ฝีมือ
Peinlich, Schatz.
ฝีมือไม่เนียน
Nicht auf die Straße, ne? Nicht auf die Straße.
แล่นแต่จับลูกนี่ล่ะ รถคนอื่นลูก มันจะเป็นรอย แล่นจับลูกอย่างเดียว ไม่ได้ช่วยงานเลย นั่น อย่าออกถนนนะลูก ไม่ไปถนน อือฮึ อือฮึโอเล่ อืม เสียงหัวเราะ ไปจ้า ฝีมือฟีลิกค่ะ ฝีมือลูกเฮ็ดแว่นหัก วันนี้วันเสาร์ไปร้านแว่นจ้ะ ถ้าบ้านเฮาก็น่าจะเป็นคล้ายๆแว่นท็อปเจริญ คือแบบเขามีสาขาเราสามารถที่จะไปใช้บริการตามสาขาได้ค่ะ ไปจ้า
Ausfahren. Auf der Abbiegerspur da so.
Mir wäre jetzt gar nicht aufgefallen, bis ich das jetzt da gesehen habe, dass das ja nur die Abbiegerspur ist.
ไปแล้วจ้า เอาแมวไปด้วย
Ohne Blinker denkst du, die Leute fahren geradeaus.
Ja, vielleicht wollte sie da und hat dann festgestellt, dass das eine Abbiegerspur ist und fährt jetzt bis zum nächsten.
Sie hat sich wahrscheinlich über die Funktion von diesem Hebel gewundert.
อ่าฮะ ไปจ้า
Dass man den in Action setzen kann.
Unklar, was man damit machen könnte.
อือฮึ
Ja.
Wahrscheinlich ein ritueller Gegenstand.
Up and down.
แต่guck mal. Da oben sie.
Zu dem Hämmerle da gehe ich ja normalerweise immer, ne?
Man muss da abbiegen.
ซ่อมเสร็จแล้วแว่นตา เขาใส่น็อตให้ใหม่ค่ะ ไปแป๊บเดียวเองค่ะ ไม่ต้องนัด แต่ถ้าเป็นเมืองที่หวันอยู่นะคะ ต้องนัดก่อนอยู่นี่ดีค่ะบ่ต้องนัด ถ้าเกิดแบบแว่นตาเกิดความเสียหายกระทันหันนะคะ สามารถเข้าไปซ่อมได้เลยค่ะบ่ต้องนัด ไป ตื่นเต้น อย่าตื่นเต้น
Weißt du, der Manni hatte
โอ้ย
an seiner Säge auch so einen ganz
Ja,
ตื่นเต้น
Stange, ja, Stange mit Ausziehen und so, wir bekommen schätzungsweise an alles dran. Aber halt eben nicht elektrisch, sondern nur mit der Hand.
กั้มจูงมือแม่ไปจ้า ดอกไม้สวยมาก อันนี้ก็เป็นท่อนใหญ่ๆ เก็บไว้เป็นฟืน แล้วก็ท่อนๆเล็กๆ หลานๆช่วยกันตัด เพิ่นบ่ให้ออกกล้องนะคะ เพิ่นบ่อยากออก YouTube หลานเพิ่น ครอบครัวน้องชายบ่ให้ออก เพิ่นบ่ชอบ YouTube นะ จ้าฟิลิก Baum. Da, große Baum นั่นพ่อตัด โอ้ต้นไม้เพิ่นน่ะ อู้ <laughs>
Wow.
Baum.
Boah, boah. Und einen Pilz gefunden, ne? Da ist ein Pilz in der Wiese.
<laughs> เห็ด Welche Grüße ได้เห็ดอันหนึง โอ้ <laughs> Hundskack <laughs> Hund เอาเอาเอาฟิลิก <laughs> ไปไปมันมีขี้หมาด้วยนะหมาเพื่อนบ้านมาขี้ใส่ เบา โอ้เบา ต้นไม้ ต้นไม้เพิ่นว่า อ้าวอะช่วย ช่วย เห็นเขาขนก็ขน ช่วย โอ้ย เอา <laughs> กล้อง โอ้ย Komm, komm da, da, da. Laufen, laufen, da, da. Super. ไป เอาอีก เอาอีก Da, da. Da. Und da. Komm มาเอามานี่ นายโยนถึงตรงนั้น Komm, komm มา มานี่มา อ่ะ มานี่ โอ้ กูมา มา เอามาอีกไหนมานี่ มานี่ เอ้า <laughs> เอามา มาอีกแล้วมา โอ้ย ไม่ถึง ไม่ถึง อ่ะทางนี้ ทางนี้ เอาอีก เอาอีก ทางนี้ อ่ะเดี๋ยว เอา ไหน Komm. Oh, vergessen. Wo ich klein Stück. <laughs> อ่ะแล้วนี่มานี่นี่โอ้ กลับมา มานี่ เอาเอา มาแล้ว <laughs> นั่นน่ะน่ะน่ะ Komm, komm. Da, da. Super. เก่งจังเลย เอาอีกอ่ะ พี่ลิก Komm อ่ะนะอ่ะอ่ะ Da. โอ้ เอา komm พี่ลิกจ้ะ โอ้เก่งจังเลย นั่น <laughs> ซุปเปอร์ ก็โอ้เอ้ย <laughs> Komm ดา ไปเก่งจังเลยลูก โอ้ เก่งมากเลย อันนี้อีก โอ้เก่งมากเลย เนาะ อ่ะ มาหาดึงเอง เก่งมากเลย <laughs> เจอซุปเปอร์ <laughs> เอาเก่งมากเลย เอาอีก No เอียซุปเปอร์ Komm เอา เอ้ยเอ้ย ไป ดึงไป อืม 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 อืม
Wow.
Komm. <laughs> โอ้เบา โอ้เอาเอาเอา ช่วยพ่อทำงาน โอ้โหอะไร
Ja.
สามท่อนเลย นั่น สอง สาม โอ้โหเก่งมากเลย โอ้ย โอ้ยเก่งมากเลย
Er macht das ordentlich, ne? Du arbeitest hart, ne? Räumt hier schön auf alles schön auf den Stapel. Muss alles seine Ordnung haben hier.
โอ้ Zweite สองท่อนเลยอู้เอา
Sehr groß für die kleine Hand. Tja.
ว้าย
Groß und gefährlich?
นัก นัก
Oh.
อ่า
Lass die Wand mal eben gucken, ob man sie essen kann.
<laughs>
Wow.
ฮ่าเก่งจังเลยลูก เก่งมากเลยอู้ เก่งมากเลย ไปอีก ไปตัดไม้มาอีก